สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด ก็ร่วมกับเทศบาลเมืองวารินชำราบครับจัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกครับ ที่สวนสาธารณะกุดปะขาวเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายภูสิทธิ์หน่อยโสภากุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด ร่วมกับเทศบาลเมืองวารินชำราบจัดขึ้น โดยมีนายโพคิน สัมเกตผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด พร้อมด้วยนายจีรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบเพิ่นนำคณะเพิ่นนำคณะผู้บริหารส่วนท้องถิ่นคณะครูนักเรียนประชาชนจิตอาสากว่า สามร้อยห้าสิบ คนร่วมกิจกรรมเพื่อรณรงค์ให้ตระหนักถึงความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำเกิดความหวงแหนและกระซอยกันอนุรักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงการรักษาระบบนิเวศให้เกิดความยั่งยืนครับกิจกรรมในเทือนี้มีการมอบพันธุ์ปลาแก่ผู้นำท้องถิ่นปล่อยปลาปลูกกกไม้จัดบูธนิทรรศการแสดงภาพวาดรณรงค์และผลิตภัณฑ์ของชุมชนอีกนำ รวมไปถึงยังมีการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่ออนาคตเฮา หู้คุณค่าร่วมปกป้องสร้างแรงขับเคลื่อนและก็ได้ซอยกันนะครับ กับจิตอาสาปรับภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่สวนสาธารณะกุดป่าขาวอีกนำครับไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด ครับ
โดยพื้นที่ชุ่มน้ำของจังหวัดอุบลราชธานีนั้นมี
แล้วก็ ท่านพ่อเมืองของเราครับพ่อเมืองวารินชำราบครับท่านจีรชัยใจกังวาน
หลักๆมีสามที่นะครับเป็นพื้นหนึ่งก็คือพื้นที่ศพ
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวารินชำราบครับกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ศพศพมูลศพชีนะครับ สองคือป่ายอดโดมนะครับสามคือตรง บริเวณของ แม่น้ำโขงนะครับคือเป็นพื้นที่ของพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อ
เชิญท่านนายกนั่งอยู่ตรงกลางเลยครับ
พื้นที่เหล่านี้เราเป็นพื้นที่เป้าหมายที่เราต้องไปไปอนุรักษ์นะครับแล้วก็ไปพัฒนาและทำความเข้าใจให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะรักษาระบบนิเวศ
อีกท่านหนึ่งกำลังเตรียมสไลด์อยู่ถ้างั้นเราคุยกันก่อนเลยได้ครับอาจารย์
และก็รักษา
ครับ
ปกป้องนะครับ
อาจารย์ วิชานะครับ
พื้นที่ชุ่มน้ำให้มีความสมบูรณ์และก็ยั่งยืนตลอดไปครับ
อาจารย์เป็นประธานมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำไทย